สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่า หากเขาล้ำเส้นคุณนะหากเขาก้าวล้ำเส้นชีวิตคุณ ชีวิตของเขาจะเป็นยังไง การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ให้จะเปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ ใช้ไพ่สองสำรับแถวบนนะจะอ่านเกี่ยวกับจะวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์เกี่ยวกับชีวิตของคุณและเขาอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์นะคะอดีตและปัจจุบัน แถวที่สองนะคะก็จะเป็นชื่อคอนเทนต์เลย ก็คือว่าถ้าหากว่าเขาล้ำเส้นชีวิตเรา อันนี้จะวิเคราะห์ไม่ได้วิเคราะห์ไปในแง่ของ positive แน่นอนนะคะ มันเหมือนกับว่าเราอยู่ของเราดีๆ เราประพฤติดีประพฤติชอบแล้วถ้ามีใครเนี่ยก้าวล้ำในชีวิตเรานะเตือนแล้วเตือนอีกไม่ฟังเนี่ยชีวิตเขาจะเป็นยังไงนะคะ จะเป็นแถวสอง ส่วนแถวสามข้างล่างเนี่ยจะขยาย เป็นการอ่านไพ่พลังงานรวมนะทุกคนทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยว่านี่คือพลังงานของคุณไหมด้วยแถวบนนะคะแปดเหรียญเนี่ยที่ผ่านมานะก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นขยันในเรื่องของการงานก็คือตั้งใจมากๆเลยแหละนะมีทักษะในการทำงานทำแบบมืออาชีพเลยนะแปดเหรียญนะละเอียดละออแบบคน standard สูงอ่ะก็ไม่ได้ perfect นะแต่เราเป็นคน high standard <laughs> ทุ่มเทนะคะทำอะไรก็ดูแบบเชี่ยวชาญความเน้นในด้านของความแบบละเอียดละออมากจะจะเป็นในลักษณะแบบเฉียดเฉียด perfectionist นะคะรักในสิ่งที่ทำก็เลยมุ่งมั่นมีทักษะด้วยอยู่แล้ว แล้วก็มีความอดทนเข้าไปอีกเข้าไปอีกฝีไม้ลายมือไม่เบานะคะแล้วก็การเงินนะคะไม่ต้องห่วงเลยไม่ไม่ขาดตกบกพร่องแน่นะคะไม่ขาดในเรื่องของ finance นะคะอดีตที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันเป็น The Sun ก็คือรุ่งโรจน์อ่ะชัชวาลเจริญรุ่งเรืองไม่มีอะไรที่แบบคุณต้องเอ่อซบเซาโศกเศร้าเสียอกเสียใจไม่มีเป็น The Sun เนี่ยพลังงานชีวิตพุ่งนะคะประสบความสำเร็จอ่ะก็สอดคล้องกันนะแปดเหรียญกับ The Sun ไม่มีอะไรน่าห่วงนะสุขภาพร่างกายจิตใจอารมณ์นะคะสติปัญญาอะไรเงี้ยทุกอย่างนะทำให้แบบต่อยอดอะได้ดีมากนะคะแล้วผลผลิตกำไรงอกเงยอะไรก็ว่ากันไปนะคะมีพลังงานในชีวิตเยอะแล้วก็ทรัพย์สมบัติเยอะนะปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตก็สามารถที่จะแก้ไขได้อย่างแบบพริบตานะลุล่วงไปได้ด้วยดีเลยแหละนะคะอืมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะมัน <laughs> เป็นเป็นพลังงานแบบในอดีตเนี่ยแปดดาบนะ <laughs> แต่ว่าเปิดมาปัจจุบันได้พลังงานแบบแปดไม้ ก็ยังว่ามันเหมือนกับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหรือเปล่า คือ มันเหมือนกับมีอะไรแบบ มีข้อจำกัด หรือมันเป็นการแบ่งเส้นอะไรบางอย่างหรือเปล่าแปดดาบเนี่ยมันจะต้องมีพลังงานของใครคนใดคนหนึ่งพยายามบอกว่านี่คืออาณาเขตของฉันนะบริเวณของฉัน ฉันให้เธอไม่ได้จริงๆพื้นที่ตรงเนี้ยฉันขอความสงบฉันขอเอ่อความเป็นตัวของตัวเองแบบไม่ค่อยอยากจะให้ใครเข้ามาก้าวก่ายหรือเข้าใกล้อ่ะอืมเห็นพลังงานแปดเหรียญแล้วอ่ะมันทำให้ไอมีความรู้สึกว่า ถ้าอยู่ในโหมดของตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งบางชิ้นงานอ่ะใช้สมาธิสูงนะคะ อืมอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่าถ้าอยู่ในโหมดโฟกัสอะไรบางอย่างเนี่ยคือขอความเป็นส่วนตัวอืมแต่พอออกจากโหมดในด้านนั้นแล้วอาจจะเป็นอดีตนะคะ อ่าทีนี้มาปัจจุบันแปดไม้ก็คือกลับมาสู่โหมดที่แบบเอ้ย สนุกสนานเต็มที่พูดคุยติดต่อสื่อสารกัน ได้แบบเหมือนสะดวกไหลลื่นอะ บางทีแปดดาบมาในด้านของการติดขัดของการแบบติดต่อสื่อสารก็ได้นะไม่มีสัญญาณนู่นนี่นั่น อืมติดต่อเธอไม่ได้ฉันส่งเมสเสจไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้รับเลยอย่างเงี้ย แต่พอเช้ารุ่งขึ้นเดินทางไปอีกที่หนึ่งอ้าว ได้ข้อความมาแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ ปัญหาอุปสรรคระหว่างคุณกับเขานะ ไอ้ที่ติดติดขัดขัดเนี่ยมันเหมือนกับห้าดาบเลย เอ่อ การที่อยากเอาชนะกันและกันแบบเงียบๆหรือมีนิสัยที่แบบต่างคนต่างมีนิสัยที่แบบว่าการเอาชนะปัญหาเนี่ยมันต้องใช้เวลา ไม่ค่อยลงรอยกันความคิดนะไม่ค่อยจะลงรอยกับใครหรือไม่ค่อยจะลงรอยกันเองนะมีการปะทะคารมโต้เถียงแข่งขัน เอ่อดีเบตแบบว่ามีความประชดประชันชอบเอาชนะด้วยอย่างเงี้ยหรือเปล่า อืม ทีนี้พอมาความรู้สึกนะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีต่อกันเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แม้จะเป็นห้าดาบนะแต่มันเป็นความรู้สึกที่ฉันหวังดีนะฉันจริงใจนะจึงบอกออกไปอย่างเงี้ย บางทีความหวังดีของเรามันอาจจะไม่เหมาะกับเขาแต่เขาก็หารู้ไม่อะไรเงี้ยหรือเขาอาจจะหวังดีกับเรานะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของเรามันอาจจะใช้ไม่ได้ตอนนี้แต่เขาอาจจะพยายามที่จะเอาชนะเอาชนะเป็นสิ่งที่ดีๆนะฉันอุตส่าห์หยิบยื่นให้มันเป็นความหวังดีจากจากฉันแต่อีกฝั่งก็คือฉันรับไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยมันเหมือนกับความหวังดีที่มาไม่ถูกที่ถูกทางไม่ถูกบุคคลเนี่ยอืม ทีนี้พอมาในด้านที่แบบ เออมันเป็นพลังงานที่เขาพยายามที่จะเหมือน จะหยิบยื่น นะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งดีๆแต่มันไม่ได้มาในลักษณะที่มันไม่ได้เป็น สิ่งดีสำหรับคุณอ่ะอ่ะพยายามที่จะจะบอกว่าก้าวล้ำอะเนาะล่วงล้ำอ่ะมาทำลายสมาธิก็ยังได้หรือว่า เข้ามาวุ่นวายในชีวิตนะหยิบยื่นขนมให้ทั้งๆที่เราอาจจะแพ้กุ้งเอาซื้อข้าวผัดกุ้งมาแขวนไว้ให้อะไรเงี้ย มันก็ นะคืออยากให้เรารับไว้สิ่งที่ดีๆที่เขาเป็นสิ่งที่เขาทำ อ่ะมาดูซิว่า ถ้าเขาก้าวล้ำนะคะชีวิตคุณมากเนี่ย จะมากจะน้อยนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามัน มันจะล้ำเส้นเกินไปละอะไรเงี้ยอ่ะชีวิตเขา จะเป็นยังไง มีแถวกลางนะ มี คิงดาบ Hangman The Star อัศวินถ้วยแปดไม้ สี่ไม้ ข้างล่างนี่ก็จะขยายข้างบนนะคะ เก้าไม้เจ็ดถ้วย ขยาย Hangman แล้วก็แปดดาบอีกที มีไพ่สามเหรียญสามถ้วย หกดาบหนึ่งถ้วย แล้ว The Moon เนี่ยมาขยาย หนึ่งถ้วยด้วย คือมันแปลไปในด้านดีไม่ได้ เพราะว่าเรามองว่าถ้าเขาทำไม่ดีกับเราสิ่งที่เขาต้องเจอนะ เขาจะเจออะไร คือคิงดาบเก้าไม้มันก็บอกมาอยู่นะว่า หากว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง คิดอะไรแบบเฉียบขาดทะลุปรุโปร่งตรงไปตรงมานะ มันจะมีอะไรบางอย่างนะที่ทำให้เขาอาจจะไปต้องไปเจอกับคนที่เฉียบกว่า แล้วต้องทำให้เขาได้แบบรู้สึกว่ามันทำงานเหนื่อยกว่าเดิมเป็นสองเท่าอะด้วยเก้าไม้อะ อาจจะไปล้ำเส้นใคร หรือตัวคิงดาบเองอาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่า คุณอาจจะมีความเหนือชั้นกว่า นะเพราะว่าเพราะว่าตัวคุณมี The Sun พลังงานของคุณอะ เขาอาจจะมองไม่เห็นนะเขาอาจจะ มองว่า เขามี ความ เออ เขาก็หนึ่งในตองอู เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่ของเขามันมี The Star อยู่ แถวสองเนี่ยเป็นไพ่ของเขานะคะเขาก็มีเขามองว่าเขาก็เจ๋งคนหนึ่งอะส่วนตัวคุณ คุณก็ว่า เฮ้ย ฉันก็ทำงานของฉันปกติ หรือว่าฉันก็เป็นแบบนี้ของฉันอยู่ปกติ แต่ว่าความ The Sun อะ มันคือรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองมันมันที่สุดอะ The Sun อะนะ ถ้าคุณเป็น King ดาบเนี่ยก็คือว่ามัน อาจจะได้ฉะปะดะกันโดยทางความคิดหรือเปล่า เส้นความคิดนะ ไม่ได้ไม่ได้มีการ take action ใด ๆ ที่แบบต้องตีรันฟันแทงอะไรแบบเนี้ย นั่นก็คือว่า หากมันมากเกินไปนะเขาอาจจะสู้กับคนที่เฉียบอย่างคุณ แล้วความจริงอ่ะมันจะปรากฏ เพราะว่า King ดาบจะชอบความจริง ความจริงอ่ะจะอยู่ระหว่างอ่าคือดีชั่วอีกอย่างหนึ่งถูกถูกต้องผิดอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าความจริงอ่ะมันจะอยู่ตรงตรงนั้น ถ้าเราหักดีชั่วออกไปหักถูกผิดออกไปเนี่ย ความจริงมันจะอยู่ตรงนั้นเลย เนี่ยคือความจริงแล้วเขาเหมือนจะได้แบบเรียนรู้อะไรบางอย่างแบบ เหนื่อยอ่ะงานนี้อ่ะต้องไฟกับคนที่เจ๋งกว่า คนที่เฉียบกว่านะคะเหนือฟ้ายังมีฟ้าให้คำนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้พอ The Hangman แล้วขยายได้เจ็ดถ้วยนะ Hangman น่ะมันเป็นอะไรที่แบบ delay อยู่แล้ว คือคิดช้าพิจารณาไตร่ตรองกว่าจะได้คำตอบนะแต่มันจะได้คำตอบที่เฉียบนะ แต่ว่าขยายได้เจ็ดถ้วยอ่ะมันคือ หาคำตอบยังไงก็เหมือนกับวนลูปอ่ะอืมมันไม่เฉียบเหมือนแต่ก่อน ยิ่งช้าไปกันใหญ่ เมื่อก่อนว่าช้าแล้ว พอมาเจอเจ็ดถ้วย เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเลยทีเนี้ย วุ่นวายสับสนนะมันมีความสับสนอยู่ในนั้น ความรู้สึกว่าบางทีนะ เลือกผิดก็ติดกับดักได้เลยนะเจ็ดถ้วยเนี่ย ชีวิตของเขา ทีนี้ความเป็น The Star อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเขามองว่าเขาเป็น The Star ส่วนคุณเป็น The Sun แต่ว่ามันขยายออกมาว่าถ้าเขาล้ำเส้นคุณแล้วเนี่ย มันมีมันมีสามเหรียญแล้วไอ้ก็เลยขยายอีกแปดดาบเข้ามา คนที่จะเป็น The Star เนี่ยส่วน ส่วนใหญ่เนี่ยเขาคือหนึ่งเดียว เขาจะมองว่าเขาโดดเด่นพร่างพราวนะ เออ เมื่อก่อนเขาเขาคงหรือตอนนี้ก็ได้นะ เขามองว่าเขาเป็น The Star เนี่ยเหมือนฮีโร่อะเหมือนค่าคือหนึ่งแหละ แต่ทีเนี้ยมันจะมาแพ้พลังงานทีมเวิร์กสามเหรียญเนี่ยอืม มันความโดดเด่นของเขาจะถูกกลบด้วย การขับเคลื่อนการทำงานเป็นทีม คุณ <coughs> คุณคุณคุณเคยคุณคงเคยได้ยินนะหากใคร หากใครได้ทำงานหรือ หรืออาดูดูหนังก็ได้นะ บางประเทศเนี่ยจะทำงานในลักษณะแนวฮีโร่นะฮีโร่ข้าคือหนึ่งข้าเจ๋ง ทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยข้า แต่มันจะมีบางหนังบางบางอย่างบางเอ่อ อะไรนะบางประเภทที่เหมือนกับว่าเฮ้ยรบไปด้วยกัน เอ่อไปไหนไปด้วยกันเป็นพรรคเป็นพวกเอ่อได้ ได้รางวัลก็ต้องได้รับร่วมกันอ่าไม่ไม่เอาบินเดี่ยวนะ ได้ค่าได้หน้าเองก็ต้องได้ด้วยทุกคนได้หมดนะเนี่ยเขาจะแพ้พลังงานทีมเราเนี่ย เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็น star ทุกคนอาจจะ เอ่อเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่าแบบซูฮกเขา แต่ตอนนี้ทุกอย่างมีขึ้นมีลง เขาจะแพ้พลังงานความเป็นทีมนะคะเขาจะแบบ มันทำอะไรมันดูแบบแปดดาบไปหมดเลย มันขัดข้องมันเนี่ยมันมีพลังงานเนี่ยแปดดาบพลังงานคุณกับเขาอะเป็นแปดดาบแล้วทีเนี้ยเขาก็จะเจอแปดดาบอีก เออ ทีนี้มาดูอัศวินถ้วยอะ อืม มันเป็นลักษณะ อัศวินถ้วยกับสามถ้วยจริงๆอะ มันเป็นไพ่ที่แบบเหมือนมีความเจ้าชู้อะนะ บางคนบางบางบางพันนักพยากรณ์อาจจะตีความหมายไปในทิศทางที่ดี แต่สำหรับไอแล้วอะไอมองว่ามันเหมือนกับ third party มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเขามีคนรัก เขาอาจจะเจอใครไม่รู้อะที่มาแบบ กดหัวใจกดไลค์ให้กับคนรักตัวเอง หรือแม้แต่ตัวเขาอาจจะพลั้งเผลอมีกิเลสเข้ามานะบงการชีวิตเขา เขาตกเป็นทาสกิเลสจิตอ่อนไปละนะหลงไหลได้ปลื้มกับใครบางคน ก็ทำให้แบบ ครอบครัวระส่ำระสายแบบนี้นะคะ แปดไม้กับหกดาบมันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบกระทันหัน แต่เป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีนะ แบบอยู่ดีก็เกิดขึ้นเลยอะสถานการณ์มันเข้าสู่สภาวะแบบข้าวยากหมากแพง <laughs> ทำไมต้องใช้คำนี้ไม่รู้อยู่ดีภาพแบบนั้นก็ขึ้นมา <laughs> เออตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากอะหรือจำเป็นต้อง ต้องเดินทางหรือว่าต้อง จากคนรัก จากสิ่งที่ตัวเองรักจะเป็นหน้าที่การงานก็ได้หรือจะเป็นแบบสิ่งที่ตัวเองชอบก็ได้แบบกระทันหัน หรือบางคนได้ถูกบีบบีบบังคับให้ย้ายที่อยู่ย้ายงานต้องเผชิญกับ อะไรที่ตัวเองแบบบางคนนะดินพอกหางหมูอะ แบบ ไม่ไม่ทำในสิ่งที่ควรทำแล้วต้องกลับไปทำสิ่งนั้นให้มันเสร็จ ไม่ให้เหมือนกับจะโยน จุดๆๆให้คนอื่นได้รับผิดชอบไม่ได้ต้องกลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองควรรับผิดชอบเป็นเรื่องของกรรมไอ้มองเห็นในด้านของกรรมแบบขึ้นมาแบบ ตามทันแบบจรวดอ่ะอืมแปดแปดไม้กับหกดาบ แล้วไพ่สี่ไม้แล้วหนึ่งเหรียญแล้วมาเดอะมูนเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนกับอัศวินถ้วยสามถ้วยนะคะมันกับว่าความรักความสัมพันธ์ที่อันบริสุทธิ์งดงามถ้าเกิดว่าเขา ไขว้เขวจากคนรักของเขานะคะทีนี้กลายเป็นอาจจะเป็นเพราะ แบบ ความรักความสัมพันธ์ของเขาที่บริสุทธิ์งดงาม เขาก็อาจจะ ถูกคนรักของเขาซ้อนแผนก็ได้ ก็ถ้าเธอหลอกมาถ้าเธอหลอกฉันฉันก็หลอกกลับอย่างเงี้ย อืมแล้วมันทำให้เขารู้สึก กลัวกังวลว่าฉันอยู่กับใครนี่กรรม ทำงาน ตาม กรรมตามฉันหนักขนาดนี้เลยเหรอเหมือนพอตัวเองนะคะมี ความไม่บริสุทธิ์ไม่ซื่อสัตย์ก็จะโดนคนใกล้เคียงใกล้ชิดอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือจะเป็นคนรักก็ได้ที่เมื่อก่อนมีความ ซื่อสัตย์นะมีความบริสุทธิ์ความรักอันบริสุทธิ์ให้แก่กันแต่ว่าพอมาถึง หน้าไพ่แบบนี้ก็คือว่าไม่ไว้ใจละไม่ไว้ใจใครได้ละแต่เกิดจากตัวเองอืมจะเป็นพลังงานแบบเนี้ยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ